ต่อไปรายการที่เจ็ดลูกรายการที่เจ็ดทำยังไงนะครับสำนักงานใหญ่ได้รับรายงานจากตัวแทนว่าสินค้าตัวอย่างเนี่ยมันเหลือแค่หกหมื่นหมายความว่าอะไรลูกคือเราเป็นสำนักงานใหญ่เราแล้วเราได้รับรายงานจากตัวแทนตัวแทนบอกมาว่าเอ้ยสินค้าตัวอย่างที่ส่งไปหนึ่งแสนนาทีแรก ตอนนี้มันเหลือแค่หกหมื่น นะครับตอนนี้มันเหลือหกหมื่นก็แสดงว่า นะครับมันมีสินค้าตัวอย่างที่ถูกใช้ไปกี่หมื่นลูกสี่หมื่นวิธีการหาไม่ต้องตกใจหาไงเอาหนึ่งแสนที่เราส่งไปตั้งนะครับและลบในมูลค่าที่เหลือโจทย์บอกว่าเหลือหกหมื่นแสดงว่าสินค้าตัวอย่างมันหายไปสี่หมื่นมันคือการถูกใช้แหละใช้ไปฉะนั้นสารลงบัญชีไงลูกลงโดยเดบิตสินค้าตัวอย่างที่ตัวแทนใช้ ใช้ไป และเครดิตสินค้าส่งไปให้ ตัวแทนหายไปกี่หมื่นลูกสี่หมื่นใส่สี่หมื่นบาทต่อไปวิธีรวมก็เดบิตสินค้าตัวอย่างใช้ไปไม่มีคำว่าตัวแทน และเครดิตสินค้าตัวอย่างที่ตัวแทนสี่หมื่นบาทโอเคนะลูก ต่อไปรายการที่แปดที่แปดทำไงลูกเนื่องจากว่า เราจะต้องมีการบันทึกต้นทุนขายโดยผ่านตัวแทนทุกครั้งนะครับ นะตอนสิ้นงวดบัญชีต้องมีการบันทึกต้นทุนขายโดยผ่านตัวแทนทุกครั้งซึ่งต้นทุนขายเนี่ยเราขายไปในราคาเท่าไหร่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับเราจะบันทึกต้นทุนขายยังไงลูกเราเดบิตต้นทุนขายโดยผ่านตัว ตัวแทนและเครดิตสินค้าตัวอย่างที่ตัวแทนนะครับโอเคนะ ขอโทษทีลูกสินค้า ส่งไปให้ตัวแทน เครดิตสินค้า ส่งไปให้ ตัวแทนบันทึกเลยลูกเดบิตต้นทุนขายโดยผ่านตัวแทนเครดิตสินค้าส่งไปให้ตัวแทน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทคือเอาราคาต้นทุนสินค้าที่ขายไป นะครับซึ่งมีราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทมาบันทึกในวิธีแยกโดยเดบิตต้นทุนสินค้าต้นทุนขายโดยผ่านตัวคือบันทึกต้นทุนขายทีนี้มันผ่านตัวแทนแล้วก็เขียนต่อท้ายว่าผ่านตัวแทนเครดิตสินค้าส่งไปให้ตัวแทน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ต่อไปมาดูทางด้านรวม วิธีรวมกับรายการขายปกติเนื่องจากเราทำบัญชีรวมกับรายการขายปกติของร้านเราฉะนั้นถ้าเป็นวิธีรวมเราจะไม่มีวิธีไม่มีการบันทึกบัญชีต้นทุนขายคือตรงนี้ไม่มีการบันทึกบัญชีนะครับก็แสดงว่าถ้าเป็นการบันทึกต้นทุนเราจะบันทึกเฉพาะวิธีแยกส่วนวิธีรวมเราบันทึกไหม ไม่บันทึกบัญชีไม่ต้องบันทึกนะครับต่อไปลำดับที่เก้าข้อเก้าว่าไงลูกข้อเก้าโจทย์บอกว่าสำนักงานใหญ่ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวอะไรลูกตัวแทนเราจะปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อหาว่าตัวแทนเนี่ยที่เราส่งไปขายเนี่ยเรามีกำไรหรือขาดทุนวิธีการทำก็คือเราจะปิดบัญชีเหมือนกับตอนที่เราเรียนปิดบัญชีนะครับปิดหมวดสี่ไว้เดบิตหมวดสี่คือรายได้เอาไว้เดบิตปิดหมวดห้าค่าใช้จ่ายเอาไว้เครดิตแล้วนำรายได้กับค่าใช้จ่ายมาลองลบกันดูเมื่อลบกันเสร็จเราจะรู้ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย แสดงว่ากิจการเราจากการตัวกันจากการขายโดยผ่านตัวแทนเนี่ยเรามีกำไร ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายมีกำไรถ้าค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้แสดงว่าเราขาดทุนเดี๋ยวเรามาลองดูกันลูกว่ารายการที่เก้าเรามีรายได้หรือค่าใช้จ่ายที่มากกว่ากัน นะครับอ่ะนักศึกษาดูเราปิดบัญชีไงลูกปิดโดยเดบิตบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะย้ายข้างย้ายข้างยังไงลูกเอาหมวดรายได้เนี่ยมาไว้อยู่ทางด้านเดบิตซึ่งรายได้เรามีตัวเดียวคืออะไร ขายสินค้าโดยผ่านตัวแทนซึ่งยอดมันอยู่ในรายการที่สามลูกขายสินค้าสี่แสนห้า ต่อไป เครดิตไล่แต่ตัวอะไรลูกหมวดห้ามีอะไรบ้างตัวแรกคือต้นทุนต้นทุนลูกต้นทุนขายโดยผ่านตัวแทนมีแสนหก โอเคนะลูกนะต่อไปมีค่าอะไรอีกไล่ค่าใช้จ่ายเลยมีค่าเช่าสำนักงานของตัวแทนอยู่หมื่นแปดมีอะไรอีกค่าสาธารณูปโภคเป็นค่าใช้จ่ายของตัวแทนอีก เจ็ดพัน ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดของตัวแทนอีก สองพัน ค่าขนส่งออกของตัวแทนอีกหกร้อย นะครับสินค้านายหน้าของตัวแทนที่เราให้เขาไปอีก สี่หมื่นห้าพัน สินค้าตัวอย่างที่ใช้ไปในรายการที่เจ็ดอีก สี่หมื่น เสร็จแล้วนักศึกษานำ สี่แสนห้าพัน มาลบกับทุกตัวที่เป็นค่าใช้จ่าย นะครับลองดูลูก รายได้มันมีอยู่ สี่แสนห้าพัน ค่าใช้จ่ายมันมีอยู่เท่านี้ปรากฏว่า ปรากฏว่ารายได้มันมากกว่าค่าใช้จ่ายเกิดผลต่างทางด้านเครดิตนะครับถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายรายรับมากกว่ารายจ่ายแสดงว่ากิจการเรามีกำไรเมื่อมีกำไรแล้วเอาผลต่างนะครับเอา สี่แสนห้าพัน ตั้งแล้วเอายอดตรงนี้มารวมกันและลบหักกบลบกันจะได้ผลต่างมาคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เป็นกำไรขาดทุนโดยผ่านตัวแทนถ้าหมายถึงจริงๆก็คือข้อนี้เป็นกำไรสุทธิลูกจากการขายโดยผ่านตัวแทนเรามีกำไรสุทธิถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับโอเคทีนี้มาดูวิธีรวมวิธีรวมกับรายการขายปกติไม่ต้องปิดบัญชีเพราะว่าวิธีรวมเนี่ยจะทำการปิดบัญชีตอนสิ้นปีกับสำนักงานใหญ่ไม่ต้องปิดบัญชีนะลูกฉะนั้นวิธีนี้เว้นว่างไว้ ต่อไปมาดูข้อสิบข้อสุดท้าย เมื่อกิจการมีกำไรจากการขายโดยผ่านตัวแทนกำไรขาดทุนจากการขายโดยผ่านตัวแทนเรามีตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เราจะโอนกำไรตัวเนี้ยที่ขายจากตัวแทนเนี่ยเข้าสู่กำไรของกิจการก็คือโอนจากกำไรของตัวแทนมาเป็นกำไรของกิจการโดยการย้ายข้างเดบิตกำไรขาดทุนโดยผ่านตัวแทน นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย และโอนเข้าสู่กำไรสุทธิของกิจการโดยเครดิตกำไรขาดทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยนะครับส่วนวิธีโอนกลับรายการปกติไม่ต้องบันทึกบัญชี นะครับโอเคนะนักศึกษา ฉะนั้นตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หน้า หก มีดังต่อไปนี้ถ้านักศึกษาไม่เข้าใจ ให้โทรมาถามอาจารย์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เก้า สอง หก หก ห้า นะลูกนะเดี๋ยวอาจารย์จะมีการบ้านส่งเดี๋ยวเราจะเฉลยการบ้านและทำพร้อมๆกันไปเลยนะครับนักศึกษาก็ทำการบ้านแล้วเดี๋ยวมาส่งอาจารย์นะครับโอเคนะลูกนะในตัวอย่างบัญชีตัวแทนนะครับและตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ นะใน คลิปวิดีโอที่หนึ่งเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดต่อไปนะลูกฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจให้โทรมาหาอาจารย์นะลูกฉะนั้นเดี๋ยวเราเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวต่อด้วยแบบฝึกหัดนะครับอ่ะโอเคไว้แค่นี้ลูก